เมื่อไหร่นิโคลัสไวจะมากันนะ
ไหลนิโคลาเทสลา
เมื่อไหร่นิโคลัสนี้จะมาเลย
ฉัน
ให้คุณย่า
รอฟังไหมไทยจากเธอนะ
โอ้ย
เดี๋ยว พอเออแล้วเหมือนไหมไทยมาก
มันเหมือนพี่เป้าสายันมากเลย
มันเริ่มจากการทักทาย
เนี่ยเพิ่ม damage เหรอ
เอาละในฐานะประธานาธิบดี ฉันต้องขอให้พวกเธอไปตามเจ้าจิ้งจอกซะ
ไม่ แต่ว่า bro ฉันยังไม่มาเลย
จะไปตามโอ้ยเปลี่ยนทำไมตอนนี้
พวกเธอ ฉันจะยิงใส่พวกเธอทุกคนเลย ไม่ว่าใครที่โดนยิงไป ก็จะกลายเป็นสัตว์ป่าดุร้าย ฉันจะยิงใส่หมาตัวแรกก่อนเลย
มันเริ่มจากการทักทาย
จูดี้กูของเธอหายไปไหน ทำไมวันนี้ยังไม่เห็นเลย
เอาละ
นิโคลัสไว
คุณจิ้งจอกพอดีว่าคุณมาช้า คุณจำเป็นจะต้องมีบทลงโทษ ส่วนบทลงโทษเนี่ย ต้องรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเรียกวิทยากรมาก่อนมา
แล้วนะคะบทลงโทษของคุณนิกเนี่ยก็คือ ต้องร้องเพลง
พอดีว่า มันต้องร้องยังไงนะครับ
มอตะเกนะอ่ะเป็นทาเจซาพิเศษระซาดแฟดตุสุ
พอแล้วแหละ นิกอย่าให้คุณตาร้องบ่อย
เอาละค่ะได้เวลาร้องเพลงแล้วนะคะ จะร้องหรือยังคะ
เอาได้เกนะเอาได้เกอะโดได้เซสูอูอู
เออ ให้ก็ได้วะเหนื่อยแล้ว
โอ้ยนิกกับจูดี้คนเขารอดูกันเนี่ยไม่เห็นมี moment อะไรเลยนะคะ
มันก็ผิดที่ผมด้วยนะที่มาช้าต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะอย่างน้อยก็ช่วยให้อภัยหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ
งั้นฉันจะยึดปากกาแครอทนาย
จะเอาคืนเหรอไม่ได้นะ อันนี้เธอให้มาแล้วนี่ ในเมื่อให้มาแล้วก็ มันก็เป็นของฉันสิ
ตอนแรกเขาว่าจะเอาคืนนั่นแหละ แต่นายมาสายเกินไปฉันจะยึดละ
เอาแบบนั้นก็ได้ขอโทษจริง ๆ ที่มาสายนะ คู่หู
คู่หูอย่างนั้นเหรอ
ก็อาจจะมากกว่านั้นมั้ง
แล้วอะไรล่ะ พูดออกมาสิ
คือมันก็มากกว่านั้นล่ะนะ
มากกว่าคู่หูแล้ว มันคืออะไรล่ะฉันไม่เข้าใจเลย
เออ คือว่าฉันน่ะ ฉันรักเธอต่างหากแล้ว
เจ้าสองตัวนี้รักกันตลอดเลย
เดี๋ยวขอฟังเสียงปากกาหน่อยนะคะ เดี๋ยวดูซิมันอ่านอะไรไว้เนี่ย เดี๋ยวขอฟังใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
เต็ม